เศรษฐกิจแย่แต่เฟดว่าเข้าท่า นักลงทุนก็บ้าตามกระแส เทขายทองจองหุ้นกันจอแจ เราเลยแย่ติดดอยยากถอยลงโอคือผมก็อ่ะครับก็ผมมาแนะนำครับแบบว่ามีคนมาต่อกลอนกันนี่ผมมานั่งอ่านแล้วขำนะสนุกดีนะว่าดูแล้วทุกคนเนี่ยดูมีความสุขนะครับว่าก็โอเคนะแบบ มันอะไรที่สร้างสรรค์ดีนะผมมานั่งดูแล้วเออแทนที่เราจะไปเครียดไปอะไรนะก็พอเรามีความรู้นะครับแต่ว่าเราก็จะเริ่มแตกฉานว่ามันแบบไม่ต้องเครียดนะครับเราเริ่มรู้จากการ money management อะไรก็คิดว่าทุกคนตรงที่ทำได้อย่างนี้ก็น่าจะไม่ได้เครียดมากกับการลงทุนแสดงว่าไม่ได้แบบว่า aggressive เกินไปในการลงทุนนะครับเพราะว่าแสดงว่ามาน่าจะมาถูกทางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องบอกว่า ผมมีกลยุทธ์แนะนำมาฝากกันเป็นกลยุทธ์ที่ดีแล้วผมก็ใช้อยู่ด้วยนะครับก็มันจะเป็นกลยุทธ์ที่เพราะเรามองว่าธีมตอนนี้คือหุ้นอาจจะมีโอกาสลงแรงใช่ไหมครับถ้าลงแรงเนี่ยแล้วทองก็อาจจะขึ้นยากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวธีมวันนี้เราจะมามีโอกาสทำกำไรนะครับในแง่ที่ว่าจำกัด risk ของความผันผวนพวกนี้นะครับแล้ว เราค่อยไปรับชมกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพวกผมครับไผ่เป็นเทรดเดอร์อินเตอร์โกนะครับพบกันอีกแล้ววันจันทร์เวลาเดิมเลยนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยติดตามรายการของเรานะผมอยากจะบอกก่อนเลยว่ารายการของเราเนี่ยพูดอะไรบ้างนะเราจะพูดถึงข่าวสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ามีอะไรบ้างแล้วก็พูดถึงข่าวสัปดาห์นี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะแล้วก็จะพูดถึงภาพใหญ่ของตลาดว่าตอนนี้มันเป็นยังไงนะแล้วก็จะมีกลยุทธ์การลงทุนนะว่าเราเนี่ยในช่วงนี้อะไรผมมองทิศหุ้นเป็นยังไงอะไรพวกนี้นะน้ำมันทองคำอะไรเนี่ยนะครับว่ามันมีความสัมพันธ์กันหมดใช่ไหมเราจะใช้กลยุทธ์อะไรดีในการที่เราจะทำเงินได้นะครับประมาณนั้น อ่ะโอเคแต่ว่าสิ่งที่ผมจะเน้นก็คือมันจะเป็นภาพใหญ่ๆให้ทุกคนมันเล่นง่ายนะเราจะไม่แบบมา speculate จ๋าขนาดนั้นนะครับแบบว่าเล่นสั้นจัดอะไรเงี้ยไม่เราจะไม่แนะนำอย่างนั้นนะช่องก็จะประมาณนี้อ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่า เป็นยังไงนะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อ มันมีวันหยุดวันหนึ่งนะวันจันทร์นะเป็นวันหยุดอเมริกานะวันแรงงานเขาแล้วก็ ต้องบอกว่าตัวเลขที่สำคัญก็เป็นตัวเลขเงินเฟ้อนะที่ออกมา ซี พี ไอ หรือว่า พี พี ไอ เนี่ยจะเห็นว่ามันออกมาดีกว่าคาดนะครับแสดงว่าเงินเฟ้อเนี่ยจากที่ผมพูดมาก่อนคลิปก่อนๆที่มันมาเนี่ยมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มเห็นชัดแล้วว่า มีตัวเลขจริงๆในการวัดว่ามูลค่าสินค้าอะไรมันแพงขึ้นนะครับ แต่ว่าคนภาพรวมของเขาก็ยังตกงานเยอะอยู่นะครับ ก็ อันนี้ก็พูดไปหมดแล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ภาพรวมเริ่มดีนะครับเงินที่อัดออกมามากๆมันก็จะเริ่มมีกระผลเข้ามาในระบบจริงเมื่อเงินมันเข้ามาในระบบจริงเมื่อไหร่นะครับเงินเฟ้อมันก็จะเริ่มมานะครับนั่นแหละคือสิ่งที่เขาเกิดขึ้น แล้วก็ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับก็จะเป็น ประเด็นตรงนี้มันจะมีผลต่อตลาดหุ้นนะครับตอนในในช่วง ผมคิดว่านะที่หุ้นมันลงมาของอเมริกาเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวเลขพวกนี้นะผมคิดอย่างนั้นนะครับ ก็ เดี๋ยวไปพูดกันต่อในภาพ ภาพภาพมาโครภาพใหญ่แล้วกันนะครับ อ่าพูดถึงสัปดาห์นี้นะข่าวสัปดาห์นี้น่าติดตามไว้เป็น เอฟ โอ เอ็ม ซี วันพฤหัสนะครับก็คือเป็นวันพฤหัสตอนเวลาตีหนึ่งนะก็ใครยังไม่นอนก็ลองไปรับฟังได้นะว่าจะ แต่ว่ามันมันก็จะมีพาเวลลองมาลุ้นได้คือราคามันจะเหวี่ยงมันจะค่อนข้างเหวี่ยงอยู่ที่ ขึ้นอยู่กับคำพูดของเขานะว่าตอนนั้นเขาพูดอะไรออกมาซึ่ง ธีมที่เราอยากฟังให้ทองมันขึ้นนะก็คือ เขาคงเงินเฟ้อว่าเขาจะตั้งเป้าไว้สูงที่เขาพูดไว้ก่อนหน้านี้นะอันนี้ก็เป็นผลบวกนะทองคำนะแล้วก็นโยบายการเงินเนี่ยขอให้เขาแบบพูดอะไรบางอย่างว่ามีการกระตุ้นเพิ่มเติมนะครับทองจะวิ่งแน่นอนนะครับหรือถ้าแบบพูดว่ามันจะกระตุ้นเหมือนเดิมทองมันก็ยังไม่ลงมันก็จะจะ ไม่มีอะไรให้มันแบบลงอ่ะเอาง่ายๆนะครับผมว่ายากมากที่เขาจะพูดบอกว่าเอ่อเขาจะชะลอการทำ เอ่อการกระตุ้นลงเพราะว่าเงินเฟ้อมาแรงเกินเกินนะครับยังไม่เกิดยังคิดว่าไม่ใช่ตอนเวลานี้เลยนะครับอีกนานนะครับเพราะฉะนั้นมีสองทางก็คือมันน่าจะเป็นขึ้นนะครับขึ้นไปเลยหรือไม่ก็ออกข้างนะครับออกข้างแบบอยู่ในกรอบเดิมก็ปรับอยู่ในกรอบการปรับฐานของมันคือไม่ไปไหนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นภาพอย่างนั้น อืมก็กลยุทธ์เดี๋ยวเราก็จะบอกไปนะครับว่ามันเราก็เล่นเหมือนเดิมแล้วย่อลองย่อลองง่ายๆนะครับ ขึ้นไปก็ใครจะขายก็ขายเป็นไม้สั้นไปนะครับก็เล่นง่ายๆอ่ะพอดูภาพใหญ่นะครับมาโครผมก็มองพูดเหมือนเดิมนะว่าตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยต้องบอกว่าหุ้นเทคโนโลยีที่ว่าตอนแรกก่อนที่มีกระแสมาเยอะนะครับว่า มันมีโอกาสที่ว่าจะ เออเขาเรียกอะไรอะ โดนเทขายหนักนะแล้วมันจะกลายเทขายเป็นขาลงไหมอ่านี่คือคำถามเพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมคิดว่ามันเกิดเพราะว่าเงินเฟ้อมันเริ่มมาแล้วมันเห็นตัวเลขเงินเฟ้อแล้วซึ่งเงินเฟ้อเมื่อกี้ที่มันออกมาคือประมาณ ศูนย์จุดสี่ แล้วใช่ไหมหมายความว่าอะไรหมายความว่าจากก่อนที่เงินเฟ้อมันติดลบอ่ะกลายเป็น ศูนย์จุดสี่ เนี่ย แสดงว่าปันสมมติว่าคนมันลงทุนหุ้นเนี่ยมันซื้อหุ้นใช่ไหมก่อนหน้านี้หุ้นมันให้ปันผลประมาณ หุ้นเทคโนโลยีเนี่ยมันแพงมากมันเหมือนซื้อเพื่อผลตอบแทนไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้เงินเฟ้อมันไล่บี้ขึ้นมาแล้ว แต่ว่าอัตราผลตอบแทนของหุ้นเนี่ยมันยังเท่าเดิมนะเพราะฉะนั้นมันต้องมีกลุ่มคนที่ไม่พอใจในผลตอบแทนนั้นนะครับว่ามันเทียบเงินเฟ้อแล้วมันได้น้อยเขาก็ต้องเทขายนะครับ ประมาณนั้นแล้วเงินเฟ้อมาเนี่ยสิ่งที่จะตามมาคือ bond yield นะ bond yield สหรัฐจะต้องขึ้นนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะย้ายเงินจากตรงนี้ไปเข้าบอนด์หรือเปล่า นะครับมันก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นมันเลยการเอาง่ายๆคือเงินเฟ้อเนี่ยถ้ามานะมาแรงแล้ว หุ้นนะครับกำไรอ่ะไม่ได้เติบโตแรงเท่าเงินเฟ้อที่กำลังจะมาทำให้ปันผลที่ออกให้มาในการลงทุนของนักลงทุนเนี่ยปันผลของหุ้นเนี่ยมัน มันน้อยกว่าเดิมเพราะว่าเงินเฟ้อมันขึ้นแต่ว่าปันผลมันเหมือนผลตอบแทนมันให้เท่าเดิมเงี้ยแสดงว่ามูลค่ามันก็น้อยลงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคนก็ไม่พอใจมันก็เลยเกิดทางเทขายนี่ตามหลักพื้นฐานนะครับซึ่งการที่มันจะถ่ายเป็นขาลงได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับจิตวิทยาหมู่ด้วยว่า ขายแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะดูในเทคนิคว่าคนเริ่มกลัวแล้วอย่างนะมันจะต้องขายจนคนแบบ panic นะครับแล้ว ฝั่งซื้อมันก็จะเป็นฝ่ายแพ้ไปแล้วฝั่งขายจะเป็นฝ่ายชนะมันจะเกิดเทรนด์นะครับแต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวต้องไปดูที่กราฟแต่ว่ายังต้องบอกไว้ก่อนว่ามันยังไม่เกิดนะครับ แต่ว่าก็มีโอกาสเกิดนะผมก็คิดว่าถ้ามันจะเกิดอ่ะมันจะต้องขาลงเนี่ยสมมติจะเกิดเป็นขาลงเนี่ยมันต้องเกิดภายในกันยานี้เลยใช่ไหมในเดือนนี้ผมคิดว่ามันต้องเกิดถ้ามันจะเกิดแล้วนะ แต่ถ้ามันไม่เกิดในเดือนกันยาแสดงว่ามันกลายเป็นปรับฐานแล้วมันจะขึ้นต่อนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะผมมองว่าที่ผมบอกว่าพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บอะหุ้นพอมันไม่ลงเอ้ยมันพอมันมีโอกาสลงแรงนะครับมันมีโอกาสให้ทองขึ้นยากที่ผมบอกเพราะว่าเงินมันพอมันถ้ามันลงแรงเกินอ่ะทองจะขึ้นยากนะครับแต่ถ้ามันลงค่อยๆซึมลงอ่ะทองขึ้นทองจะขึ้นนะเพราะว่าแสดงว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็ทองมันก็ไม่ได้ลงแรงเกินไม่ไม่ได้เกิดทำไม่ได้ทำเอ่อไม่ได้บังคับให้คนเกิดการ move เงินนะครับจากแบบการเทขายหุ้นอย่างหนักเนี่ยมันจะกลายไปเข้าดอลลาร์ก่อนแล้วดอลลาร์มันจะแข็งใช่ไหมครับอันนี้ทำให้ทองลงมันกดดันราคาทองนะครับแต่ว่าถ้ามันค่อยๆขายเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ดอลลาร์แข็งฉับพลันเพราะฉะนั้นไม่เป็นไม่เป็นปัญหากับทองนะครับทองมันก็จะขึ้นของมันนะเพราะว่า มันก็บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับคนไม่อยากซื้อหุ้นก็อาจจะมาซื้อทองมากขึ้นอ่าตามหลักคนเป็นอย่างนั้นนะครับ ทีเนี้ยเรากลัวว่ามันจะเกิดการลง crash อย่างหนักเพราะถ้ามันลงแรงจริงเนี่ยมันก็เป็นไปได้เพราะว่าตลาดหุ้นเทคโนโลยีของอเมริกานี่คือมันแพงนะครับถือว่า พี อี แพงมากนะครับ เมื่อเทียบเงินเฟ้ออะไรด้วยในตอนนี้ถือว่ายิ่งแพงเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นนะ ผมว่ามีโอกาสเกิดแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่ผมจะเสนอวันนี้นะที่ผมบอกว่า ผมมองว่าในระยะเดือนนี้มีโอกาสที่หุ้นอาจจะ panic ลงนะครับอาจจะ panic ลงได้ นะครับแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นทองอาจจะไม่ขึ้นนะครับเราควรทำยังไงนะเพราะเราเป็น นักลงทุนใช่ไหมเรารู้ว่าทองเป็นขาขึ้นใหญ่เราจะไม่เล่น short ทองเราจะเล่นรอย่อ long ใช่ไหมครับวันทองแน่นอนว่าลงมีโอกาสลงมาเนี่ยต้องทยอยซื้ออยู่แล้วนะครับ แต่ว่า เหมือนเรายังไม่ได้อะไรใช่ไหมแต่ว่ามันผมมีกลยุทธ์เพิ่มนะครับ กลยุทธ์นี้อาจจะเหมาะกับคนบางคนบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจเพราะว่าอาจจะไม่เคยเล่นในตลาดอนุพันธ์ในบ้านเรานะครับก็คือมันจะมีสินค้าเรียกว่า option นะครับซึ่งผมก็ใช้อยู่ก็คือ ผมก็ ซื้อ long put option เข้าไปนะครับก็คือเป็นการ long put option เนี่ยไปที่เซ็ตห้าสิบเพราะว่าผมมองว่าตลาดหุ้นอเมริกาเวลามัน panic ลงถ้ามัน panic ลงแรงเนี่ยเซ็ตเราก็จะ panic ลงเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บอะ เรามีโอกาสที่ long put เนี่ยเราไม่ต้องซื้อเยอะเราเหมือนเราซื้อเราซื้อ bet เงินไปเลยนะครับด้วยเงินประมาณแค่ พันหนึ่งอย่างเงี้ยหรือว่า สองพัน แค่นั้นแหละ แต่เวลามัน strike สมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ว่า ลงแรงจริงใช่ไหม ถ้าตลาดหุ้นลงแรงจริงปุ๊บนะทองอ่ะจะซึมลงแน่จะไม่ค่อยขึ้นหรอกครับหรืออาจจะลงด้วยก็ได้แต่ว่าการที่เราซื้อ long put option เอาไว้เนี่ยของหุ้นน่ะมันทำให้ว่าเมื่อหุ้นลงแรงเนี่ยเราจะได้กำไรมหาศาลเมื่อมัน strike นะครับมันมันจะมีราคา strike อันนี้ต้องบอกว่ามันมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเป็นเล่นลงทุนแบบทั่วไปที่แบบว่าไม่ได้แบบเล่นอนุพันธ์ซึ่งมันก็ผมไม่ไม่แนะนำให้เล่นนะผมหมายถึงคนที่แบบว่าเล่นอยู่แล้วนะครับก็เป็นไอเดียหนึ่งนะครับกลยุทธ์ก็คือ เราปกติเรารอย่อ long ทองคำอยู่แล้วใช่ไหมแต่เรา hedging นะครับด้วยการ long put หุ้นเข้าไปนะครับซึ่งมันใช้เงินปริมาณไม่มากนะครับใช้ซื้อซีรีส์กันยาเนี่ยแหละแล้วก็เพราะเราคิดว่าการ crash ของตลาดถ้าเกิดจะเกิดภายในเดือนนี้ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอย่างนั้นปุ๊บอะเราไม่ต้องซื้อเยอะมากซื้ออาจจะแค่พันหนึ่งก็ได้นะครับ bet ไปพันหนึ่งถ้ามัน strike ขึ้นมาเนี่ยมัน gain เป็นหมื่นอยู่แล้วว่าน่ะ มันก็จะ มาได้กำไรตรงส่วนนี้แทนไงเพราะทองอ่ะมันยังไม่ได้เรากลายเป็นว่าทองลงมาได้เก็บของแล้วได้เงินจากส่วนนี้มาแทนนะครับเป็นการ hedging port ที่ดีนะผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้น อันนี้ผมก็ใช้นะในส่วนตัวผมแต่ว่ามาแนะนำเผื่อมีคนที่เล่น option อยู่แล้วแล้วมาใช้ในแง่ของการ hedging ผสมกับการถือกลยุทธ์ทองคำนะครับทำให้มันพอร์ตมันทองคำมันพอร์ตรวมมันแบบดีขึ้นนะครับเอาอย่างนั้นกัน ก็ประมาณนี้ที่แนะนำนะก็ คือว่าสัปดาห์นี้ผมก็ไม่รู้ว่ามีข่าวอะไรมากมายมันเหมือนเดิมแล้วกองมันก็ sideway นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอากลยุทธ์พวกนี้มาอัปเดตเพราะว่าผมใช้จริงอยู่นะครับแล้วก็คิดว่ามันโอเคมัน work นะ ก็เดี๋ยวรอดูไปนะครับว่า ใครที่เอาไปใช้ก็อาจจะโอเคแต่ว่าถ้าใครที่ไม่เคยเนี่ยผมก็ไม่แนะนำว่าให้ไปรีบทำนะไอ option เนี่ยเพราะว่าถ้าคุณไม่เคยศึกษาเลยมันก็กลายเป็นว่า มันคุณจะไม่เข้าใจมันนะมันจะกลายเป็นนำคุณไปนำคุณไปสู่แบบเหมือนชี้โพงให้กระรอกแบบเข้าไปใน อนุพันธ์เนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรอ่ะมันมีโอกาสที่จะแบบว่าเราเล่นแบบเสี่ยงสูงจัดโดยที่แบบว่าเราคุมตัวเองไม่ได้เยอะถ้าเราไม่เข้าใจมันนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยไม่อยากแนะนำแบบเอ่อ ให้มันแบบ เขาเรียกว่ามันท่ายากแล้วกันนะครับประมาณนั้น แต่ว่า เออประมาณนั้นกันเพราะคนส่วนใหญ่ที่ดูผมเนี่ยก็เป็นแบบภาพไรเออเป็นส่วนคนส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็เลยแนะนำแบบเล่นง่ายๆแล้วก็ชนะนะครับก็ ไอ้ตรงนั้นก็อาจจะไม่เหมาะสมนะประมาณนั้นแล้วกัน แต่มันก็จะมีคนที่แบบว่าผมรู้ว่ามีคนที่แบบว่าที่ดูผมแล้วก็มีเป็นแบบว่าเล่น option อยู่อย่างเงี้ยก็จะเป็นประโยชน์ประมาณนั้นนะครับ โอเคงั้นเรามาดูเทคนิคกันดีกว่าว่าเราจะภาพรวมเป็นยังไงตลาดตอนนี้นะอ่าผมดูอันแรกคือดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์เนี่ยต้องบอกว่า เอ่อ มันยังยืนเหนือ สองหมื่นแปดพัน ไม่ได้ถ้าอาทิตย์นี้ ไม่กลับไปยืนเหนือ สองหมื่นแปดพัน นะ เอาง่ายๆอาทิตย์นี้ผมคิดว่ามันควรต้องลงไปทำ new low นะครับถ้ามันจะเป็นขาลงนะถ้ามันจะเป็นขาลงเนี่ยมันไม่ควรยึกยักนะมันควรต้องลงไปลงไปข้างล่างนะจะไม่จะไม่ยืนเหนือ สองหมื่นแปดพัน นะถ้าอาทิตย์นี้มาย่องมางองแงงขึ้นมายืนเหนือ สองหมื่นแปดพัน เนี่ย ไม่โอเคอย่างนี้แสดงว่าที่ผมบอกว่าหุ้นจะลง มีโอกาสลงแรงเนี่ยมันจะผิดนะครับแสดงว่าหุ้นจะไม่ลงแล้วมันจะกลายเป็นการปรับฐานแทนนะเพื่อขึ้นต่อนะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมมองว่าทองคำอ่ะขึ้นแน่นอนนะครับคือทองจะไปพร้อมกันเลยถ้าบอกว่าหุ้นขึ้นนะหุ้นไม่ลงนะคราวนี้ทองมันจะเริ่มขึ้นแหละโอเคไหมทองจะเริ่มขึ้นแล้วนะถ้าเป็นอย่างนี้ ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวรอลุ้นอาทิตย์นี้อีกอาทิตย์หนึ่งกันถ้าอาทิตย์นี้ภาพทองภาพของหุ้นเนี่ยมันไม่ดีนะครับ ก็แสดงว่าผมก็ต้องบอกว่าทองเนี่ยก็ยังมีโอกาสให้เราเก็บของเรื่อยๆมันยังไม่ขึ้นหรอกบอกงั้นแล้วกันเพราะสัปดาห์ก่อนผมบอกอย่างนี้ใช่ไหม ดาวโจนส์เนี่ยลงมาเนี่ยคิดว่าสัปดาห์ก่อนโดนกดดันแน่นะครับราคาทองไม่น่าจะขึ้นอ่ามันก็ไม่ได้ขึ้นแต่ว่ามันก็จะอยู่แถวๆเนี้ยของมันนะครับ ถ้าอาทิตย์นี้ ดาวโจนส์ประพฤติตัวเป็น ลงนะครับก็แสดงว่าทองเนี่ยก็จะไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นแล้วกันนะครับแล้วเราก็จะอาจจะมีโอกาสได้เก็บของที่ราคาประมาณแถว สองพันเก้าร้อย ก็ได้อะไรประมาณนี้นะ โอเคประมาณแล้วกันแต่ถ้าดาวโจนส์ปิดเหนือ สองหมื่นแปดพัน ได้ในอาทิตย์นี้นะครับ ไปอยู่โซนบนอย่างเงี้ยแสดงว่าเออเราผิดนะครับก็คือมันถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บอะทองอาจจะขึ้นจะขึ้นเลยนะครับจะขึ้นพร้อมหุ้นนะครับ โอเค ถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บอะผมก็จะแนะนำเดี๋ยวมันจะเห็นเองว่ามีสัญญาณทางเทคนิคของทองให้เราซื้อตาม อ่าครับก็เนี่ยเดี๋ยวมาดูกราฟทองนะครับทองเนี่ยบอกว่า ถ้าเอ่อตอนนี้เป็นการปรับฐานที่สมบูรณ์แบบผมพูดไปแล้วนะว่าสมบูรณ์แบบจริงๆมันเป็นการปรับฐานที่ดีมากนะครับก็ เอาจริงๆนะถ้าไม่มีปัจจัยเรื่องหุ้นตอนนี้นะผมอยากจะมั่นเชียร์เลยนะถ้ามันเบรกหนึ่ง หนึ่งเก้าหกศูนย์นะครับให้เราซื้อตามเข้าไปเลยนะเป็นไม้สุดท้ายนะที่เราจะซื้อ บริเวณนี้ถามว่าซื้อได้ไหมเราก็ถ้าเรามีของอยู่แล้วที่ราคานี้เราอย่าไปซื้อซ้ำๆที่เดิมนะมันมันไม่ได้เป็นการกระจายความเสี่ยงเข้าใจไหม เออเป็นว่าใครที่ยังไม่ซื้อก็ซื้อเข้าไปแล้วกันนะเวลานี้นะ แล้วให้เหลือไม้เหลือเผื่อใจไว้ไม้หนึ่งซึ่งไม้นั้นอาจจะเป็นไม้ที่แบบว่าเอาไว้เผื่อมันลงไปข้างล่างแต่แถวพันเก้าหรือว่าต่ำกว่าพันเก้าไหมอันนี้ไม่รู้เกิดไหมถ้าตลาดลงแรงถ้าถ้าตลาดหุ้นลงแรงนะ ทองอาจจะลงไปตรงนั้นโอเคไหมครับ แต่ถ้าตลาดหุ้นไม่ลงแรงแค่เป็นแค่การปรับฐาน เดี๋ยวทองมันจะเบรกนะมันจะมันจะเบรกหนึ่งเก้าหกศูนย์พอเบรกหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ยไอ้ไม้ที่เรารอซื้อข้างล่างเนี่ยเราก็ไม่ต้องรอซื้อข้างล่างเราก็ซื้อไปเลยที่หนึ่งเก้าหกศูนย์นะครับประมาณนั้นเพราะเดี๋ยวมันจะขึ้นไปเลยนะครับคิดว่าคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นตอนนี้อยากดูตลาดหุ้นก่อนว่ามัน confirm อาทิตย์นี้ว่าเป็นแบบว่าจะลงต่อไหมนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรประมาณนี้คิดว่ากลยุทธ์เนี่ยทุกคนคงเข้าใจไม่ยากทองเนี่ยง่ายๆย่อ long อย่างเดียวไม่แนะนำให้เล่น short นะครับห้ามเล่น short เล่น short เนี่ยห้ามถือเกินเกินข้ามวันนะครับไม่ใช่ว่าแบบว่าติดแล้วเกินคาดเอาง่ายมีต้องกำหนดเกมให้ตัวเองนะครับว่าถ้าเล่นถ้าอยากเล่น short คันมากนะครับก็ ภายในหนึ่งวันนะครับต้องปิดเท่านั้นไม่ว่าจะกำไรขาดทุนต้องตัดไปนะครับอย่าไปลุ้นเยอะนะครับเพราะว่า short เนี่ยดีใจได้ไม่กี่วันครับ เดี๋ยวมันปิดไม่ทันมันจะกลายเป็นขาดทุนนะครับเพราะมันเป็นขาขึ้นใหญ่นะระวังระวังเลยตอนนี้มันยังไม่ขึ้นเดี๋ยวพอมันขึ้นนะ จะแบบหยุดไม่อยู่นะครับ โอเคเรามาตอบคำถามทางบ้านกันดีกว่านะครับก็ มีคำถามออกมา list มาได้สามคำถามนะครับก็ มีคนถามว่าตอนนี้เขามีทุนเฉลี่ยที่ซื้อมานะครับเขาซื้อตามกันมาแบบทุนเขาอยู่ที่ประมาณสองแปดหกศูนย์ศูนย์นะครับก็ก็ไม่แย่ตอนนี้ก็ถือว่าก็กำไรแล้วมั้งครับก็เพราะเรียนตอนนี้มัน สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นี่ใช่ไหมครับก็คงแบบแถวๆทุนเขานะครับก็ เอ่อเขาถามว่า ถ้าอย่างนี้เรา เข้าซื้ออีกรอบรอมันลงไปแถวๆ สองหมื่นห้าพัน ดีไหมหรือว่า สองหมื่นหกพัน นะครับเพราะว่าอยากเก็บยาวอ่าต้องบอกก่อนว่า สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน เนี่ยผมว่ามันน่าจะยากนะครับยากมากหมายความว่า เอ่อถ้าจากกราฟเทคนิคที่ผมให้ไปเนี่ยเป็นการประมาณราคาไทยเนี่ยมันประมาณยากนะครับแต่ว่าผมต้องบอกว่าการประมาณเนี่ยคิดว่าราคามันน่าจะประมาณแถวๆ สองหมื่นแปดพัน นะครับ สองหมื่นแปดพัน เนี่ยน่าจะเป็นราคาที่ ที่ดีมากแล้วนะครับการจะรอไปถึง สองหมื่นห้าพัน เนี่ยว่ายาก ยากจริงๆมันไม่มันไม่เรียกว่าปรับฐานอะไรมันเรียกกลายเป็นขาลงนะถ้ามันจะลงไป สองหมื่นห้าพัน เนี่ยมันจะไม่ใช่ซื้อแล้วถ้าลงไป สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน อ่ะ ไม่แนะนำให้ซื้อแล้วนะครับแต่แล้วมันจะเป็นขาลงแต่แล้วทุกอย่างที่เราพูดมาทฤษฎีที่เราพูดมามันผิดหมดเลยนะครับมันจะลงไปเยอะขนาดนั้นมันจะกลายเป็นขาลงนะมันไม่ใช่ขามันจะไม่ขาขึ้นนะครับ เอ่อ ก็ต้องบอกว่า ตอนนี้เล่นมาโอเคแล้วทุนประมาณนี้ไม่แย่นะครับถือว่าดีมากเลยนะครับแล้วก็ ถ้ารอนะครับทนรอไป อย่างมากถ้าอยากซื้อนะครับก็อาจจะไปดูแถวๆที่ผมบอกคือถ้า ถ้าที่นี้ตลาดหุ้นเนี่ยลองดูดาวโจนส์ถ้ามันแบบมันไม่ลงมันกลายเป็นขึ้นขึ้นบวกบวกนะลองตามได้แล้วรอดูทองถ้ามันตลาดดาวโจนส์ไม่ลงนะแล้วกลายเป็นว่าทองขึ้นขึ้นไปแบบเบรกพันเก้าร้อยหกสิบนะก็ซื้อตามเข้าไปเลยนะครับ ประมาณนั้นไม่ต้องไอ้เงินที่จะไปรอซื้อแถว สองหมื่นห้าพัน เนี่ยเอามาซื้อที่พันตรงนี้ไปเลยนะครับหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเนี่ยก็ซัดเข้าไปนะครับ คิดว่ามันก็น่าจะขึ้นนะ ขึ้นแรงเลยแหละนะครับ โอเคตอบคำถามไปแล้วนะข้อหนึ่งข้อสองนะครับอยากทราบว่ามีการเทขายหุ้นแล้วไม่มีคนซื้อจะมีไหมแล้วเขาจะทำอย่างไรถ้าไม่มีคนซื้ออ่าโอเคมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่เวลาตลาดหุ้นเนี่ยมันสร้างมาเนี่ยมันเป็นการแลกเปลี่ยนนะเวลาเดียวกันจะมีทั้งคนอยากซื้ออยากขายพร้อมกันตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นมันเวลาเราเทขายปริมาณมากเนี่ย แน่นอนครับถ้ามันไม่มีคนสมมติว่าเราขายที่สิบบาทเราขายไปเรื่อยๆเนี่ยมันต้องมีวันหนึ่งที่ไม่มีคนซื้อสิบบาท วิธีทำก็คือคุณต้องขายในราคาเก้าบาทพอคุณขายเก้าบาทเนี่ยมันก็ต้องมีคนที่อยากซื้อเมื่อราคามันถูกลงอ่ะมันก็หลักการเหมือนลดราคาสินค้าครับมันก็เลยทำให้แบบว่ามันเป็น demand supply ก็คือถ้าเราอยากขายมากๆเนี่ยราคาหุ้นมันก็จะลงถ้าเรามีของเยอะนะเราทุบทุบทุบลงไปเนี่ย มันก็จะมีคนอยากซื้ออยู่แล้วแหละแต่มันก็จะซื้อในราคาที่ถูกลงเรื่อยๆถูกลงเรื่อยๆครับมันก็เหมือนเรามีรายย่อยไปเข้าไปซื้อซื้อซื้อเห็นของมันถูกลงมาอย่างเงี้ย คล้ายๆอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอบคำถามก็คือมีคนซื้อขายตลอดเวลานะครับ ตลาดมันใหญ่มากนะไม่ต้องกลัวมันมีคนซื้อขายตลอดเวลานะ ถ้าเราไม่ได้แบบว่าออเดอร์ใหญ่มากๆถ้าเราใหญ่มากๆเนี่ยพอเราขายหนักจริงๆมันก็จะกลายว่าราคาจะดิ่งลงไปเปิดวาร์ปลงไปเลยประมาณนะแบบแบบเปิด gap ลงอย่างเงี้ยครับก็จะคือเราเป็นรายใหญ่ขายหนักนะครับ โอเคข้อสามนะครับเอ่อ เห็นมีข่าวว่าประมาณสิ้นปีจะเปลี่ยนการซื้อขายทองคำ ด้วยเงินบาทเป็นเงินดอลลาร์มีผลอย่างไรต่อการซื้อขายทองในอนาคตบ้างครับเอ่ออันเนี้ยผมก็พอรู้มาเหมือนกันนะครับข่าวนี้แล้วก็ อยู่ในเรื่องผมอยู่ในวงการนะครับอยู่ทำงานตรงนี้เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าจริงๆตามหลักแล้วผมคิดว่า มัน มันน่าจะเกิดยากนะครับ <laughs> คือมันอยู่ที่การใช้จ่ายหรือว่า ชีวิตจริงเราด้วยคือจริงๆคนเราคนไทยเนี่ยคือแบงก์ชาติเป้าหมายเขาอยากให้เราแบบว่า เหมือนคนสิงคโปร์ก็คือคนหนึ่งคนเนี่ยถือเงินได้หลายสกุลนะครับ ไม่เป็นการกระจายความเสี่ยงให้กับให้ประชาชนกระจายความเสี่ยง ไปในตัวซึ่งจริงๆผมคิดว่า ธุรกิจที่จะมาดัน ให้คนมามีถือดอลลาร์เนี่ย มันไม่น่าจะเป็นทองคำนะเพราะว่า คนส่วนใหญ่มันจะมาเปิดบัญชีดอลลาร์เพื่อซื้อดอลลาร์มาเก็บไว้แล้วดอลลาร์มาซื้อทองเนี่ยนะคือมัน มันยังไม่แบบ ไม่น่าจะใช้ในชีวิตจริงอ่ะคนไม่น่าจะแบบพยายามขนาดนั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างทองเก้าหกห้าที่เป็นรูปพรรณของเราในปัจจุบันมันก็ยังซื้อขายกันเป็นเงินบาทซึ่งมันไม่น่าจะเปลี่ยนแน่ๆนะเพราะชาวบ้านเนี่ยไม่มีใครมารู้เรื่องหรอกวิธีการเปิดบัญชีเป็นเงินดอลลาร์อะไรนะมันมันยากมันไม่ทำนะเพราะน่ะสุดท้ายร้านทองนะมันก็จะต้องแบบ ยังต้องซื้อเป็นเงินบาทอยู่ดีในแง่ว่า เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องไปขายเป็นเงินบาทเนี่ยถ้าเราซื้อเป็นดอลลาร์เดี๋ยวเราก็ไป hedging ไปทำอะไรมันก็ยุ่งยากถูกไหมเพราะสุดท้ายจริงๆอ่ะร้านที่เป็นแบบร้านส่งอะไรอย่างเงี้ยในกรุงเทพอะไรเงี้ยหรือต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็ต้องซื้อเป็นเป็นบาทอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นหลักๆใหญ่ๆคนไทยก็ยังซื้อเป็นบาทไอ้พวกซื้อเป็นดอลลาร์เป็นพวกแบบเก็งกำไรซึ่ง ถามว่ามัน มันก็อยู่ที่เราเลือกนะมันก็ สุดท้ายแล้ว ถ้าไม่มีคนใช้อ่ะผมมันก็มันก็มันก็ไม่เกิดอาจจะมีคนใช้น้อยมากอะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับ คิดว่าอย่างนั้นมันเอาแต่ว่าถามว่าราคาบ้านเราจะเป็นยังไงมันผมว่าไม่เกี่ยวไม่มีผลอะไรนะครับไม่มีผลอะไรต่อเงินบาทเลยนะครับ โอเค ก็หมดแล้วครับสัปดาห์นี้ก็คิดว่าตอบคำถามกันไปแล้วก็ทุกคนวันนี้คงได้กลยุทธ์ไปอย่าลืม option ที่ผมแนะนำไปนะว่า จะช่วยบริหารพอร์ตได้ดีนะครับแล้วก็ทำให้ทำกำไรได้ ในตลาดพวกเรามองว่าถ้ามันจะลงเนี่ย การ long put ก็เป็นโอกาสที่ดีเราเสียเงินไม่เยอะแต่มีโอกาส return เยอะนะครับ long put เนี่ยนะครับ ประมาณนั้นแล้วกันส่วนใครที่ไม่ได้เล่น option ก็ไม่เป็นไรเล่นทองเนี่ย กลยุทธ์เดิมลองย่อ long นะครับแล้วถ้าตลาดหุ้นมันขึ้นถ้าดาวโจนส์ขึ้นตามไปดาวโจนส์ถ้าขึ้นแรงนะครับ อ่า ก็ให้ดูเลยว่าทองขึ้นเบรกหนึ่งเก้าหกศูนย์ไหมถ้าดาวโจนส์ขึ้นแรงแล้วแล้วทองขึ้นเบรกหนึ่งเก้าหกศูนย์นะซื้อตามเข้าไปเลยนะครับประมาณนั้นแหละ ก็มีเท่านี้ นะ ก็สำหรับใครที่ชอบหรือว่ายังไงนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมมากแล้วก็ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักด้วยครับสวัสดีครับ ถือทองไว้ใจมั่นอย่าหวั่นไหว ถึงอย่างไรทองไม่ด้อยถอยด้อยมูลค่า เงินเฟ้อมาทองวิ่งของจริงหนา รอเวลาทองฟูอู้ฟู่เอ่ยนี่ นับวันคอยทองพุ่งลงจากดอย มิท้อถอยใจหนักแน่นไม่หวั่นไหว เร่งแรงซื้อรีบเข้ามาให้เร็วไว ไม่เช่นนั้นขาดใจติดดอยเดิม รอจังหวะปรับฐานอย่าท้อถอย ไม่ต้องห่วงเรื่องดอยคะนึงหา ผมคาดว่าไม่เกินเดือนธันวา ทองกลับขาเป็นลุ่งพุ่งทะยานไปแหมแอดมินผมนี่ คารมงมคมคลายจริงๆเลยนะครับ ตั้ง <laughs> ตั้งตาคอยมองแต่กราฟทุกเช้าค่ำ เฝ้ารอวันกราฟละส่ำดอนด้อยค่า ทองบวกสามหมื่นอัพ ลงดอยมาเชื่อคุณไผ่กับเนื้อหาอินโตโกขอบคุณครับอันนี้ <laughs> มีเงินเย็นซื้อทองมากองไว้ ราคาขึ้นเมื่อไหร่ค่อยไปขาย ราคาลงเก็บไว้อยู่ข้างกาย มิเสียหายหากว่าราคาทรง เก็งกำไรในทองช่างลุ้นนัก ได้ส่วนต่างแล้วชักจะลุ่มหลง เฝ้ามองกราฟเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลง เราต้องคงเฝ้ารออย่าท้อใจโอ้โห สวยงามครับ New Normal ของทองคำเป็นอย่างนี้แต่ก่อนที่ขึ้นและลงไม่กี่เหรียญมาบัดนี้เหวี่ยงสะบัดอย่างปราบเซียนห้าสิบเหรียญในวันเดียวเรื่องธรรมดา นักลงทุนต้องระมัดและระวัง แต่ทองคำยังคงน่าค้นหา เหวี่ยงมากเหวี่ยงน้อยไม่นำพา การลงทุนเน้นคุณค่าต้องอดทนนะแอดมินผมนี่ผมมาอ่านยังตกใจ คมคลายมาก <laughs> นักเล่นทองช่วงนี้ล้วนเอ่ออะไรวะเนี่ยนักเล่นทองช่องนี้ล้วนผู้รู้เป็นกูรูเชี่ยวชาญการศึกษามีข้อมูลอีกทั้งปรัชญา ได้เปิดตาเปิดหูรู้เรื่องราวโอ้ขอบคุณครับ